สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาซ่อมเครื่องนะครับเป็นเครื่องสามสองแปดนะครับ ซ่อมและจะดัดแปลงครับดัดแปลงเครื่องนะครับดัดแปลงแบบไหนดูให้จบนะครับพี่น้องทุกคนเอาไปทำกันได้นะครับ อะไรไม่ครบหรอกครับก็มาเก็บช่วงบางอันนะครับ ก็มีของเก่า ทิ้งไว้ อันนี้ เสื้อสูบตัวนี้ไม่ได้ครับที่เอามา กับเครื่องนะครับ ก็อันนี้ไปขอ ของเพื่อนบ้านมา <laughs> นะครับก็มีเงาหน่อยนะครับ ก็จะมาซ่อมดู นี่ครับปกติจะเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ สามสองแปดตัวนี้เดี๋ยวจะดัดแปลงเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นของเครื่องพ่นยาครับ อันนี้คาบูพับปั๊มนะครับ เครื่องพ่นยา จะเอามาซ่อมครับ ซ่อมแซมเอาไว้ใช้เรานะครับ ถังก็ก๊อกก้นถังหลุดหมด เดี๋ยวจะเอามาซ่อมทำดูมันจะได้ไหมตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วเลยครับ จะทันอันนี้นะครับสามสองแปดผมลื้อลื้อรอนะครับกลัวมันจะยาวไป อันนี้ จริงๆลูกศรมันก็อยู่ ไปอยู่ด้านบาร์ไอดีนะครับลูกศรจะไปอยู่ด้านเดียวกัน จริงๆลูกศรจะไปอยู่ไอเสียนะครับแต่ว่าของสามสองแปดจะอยู่ด้านไอดีนะครับ ยังไงก็ช่างนะครับเราเอาบ่าแหวนไปด้านไอดีครับตอนนี้ ตอนนี้มันถูกทางครับแต่ผมจะกลับทางเครื่องครับ ปกติมันจะคว่ำนะครับ จะเอาเสือสูบขึ้นข้างบนครับ แต่ว่าถ้าเอาขึ้นข้างบน ต้องเอาไอดีมาอยู่ ด้านกลับ กลับด้านนะครับเพราะว่าทีแรกมันจะ ไอดีอยู่ด้านด้านนี้นะครับ ด้านนี้ ทีนี้พอกลับเราจะกลับหัวขึ้น ไอดีก็จะกลับ ผมจะเอาไอดีมามาอยู่ข้างนี้นะครับคาบูจะกลับทางนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบาแหวนนะครับกลับขึ้นมาอยู่ด้าน ด้านคาบูนะครับด้านไอดี ทำเวลาครับ อากาศก็มืดเข้าแล้วกลัวจะติดไฟแล้ววันนี้ จะปิ้นออกกันครับ ถอดสลักมาก่อนครับ ทีนี้ ผมจะเอาเสือสูบตั้งขึ้นข้างบนนะครับทีนี้บ่าแหวนก็ต้องมาอยู่ด้านของ ไอ ดี นี่แหละครับเพราะว่าจะกลับ ไอ ดี มาอยู่ด้านนี้นะครับ ลองดูครับมันจะเป็นยังไง ชโลมน้ำมันก่อนครับ ชโลมสองทีนะครับ อันนี้ก็ใส่ หยดใส่ลูกปืน ให้สองทีลงรูนี้นะครับรูนี้ให้ไปเลี้ยงลูกปืน ลูกปืนก้านสองลูกปืนเข้าเหวี่ยงสองข้างนะครับแล้วก็ลูกปืนก้านด้วยนะครับ ตัวล่างตัวบน ทาหมดนะครับ เวลาสตาร์ทมันจะลื่นดี ต้องเร่งหน่อยครับ ปิ้นล็อกนะครับเวลาใส่ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาไขควงหมุนหมุนรอบดูนะครับ มันจะลงล็อกนะครับถ้าไม่ลงจะหลุดออกนะครับ อันนี้เข้าแล้วครับ ทีนี้มาทาน้ำมันสองทีใส่หัวสูบก่อน ก่อนประกอบนะครับให้มันลื่น ชโลมเสือสูบด้วย อันนี้ประเจน ก็ ติดมาด้วยนะครับเวลาจะเอาเสือสูบเข้านะครับ ต้องจัดบ่าแหวนให้อยู่ ล็อกนะครับมันจะมีดุมอยู่นะครับ ดุมล็อกอยู่หัวลูกสูบนะครับอยู่กับร่องนะครับ สองข้างนะครับ จัดให้มันอยู่พอดี บ่าแหวนมันจะเข้าได้นะครับบีบบีบเข้า จัดบ่าแหวนเรียบร้อยก็เอามือบีบนะครับบีบบีบปากแหวนเข้านะครับบีบบีบให้เข้ากันนะครับ ตัวข้างล่างนะครับก็ให้มัน อยู่พอดีบาทนะครับ เข้าแล้วครับ ก็ผมก็ เกะกะกล้องหน่อยครับมันก็ มองไม่ค่อยเห็นดี กล้องก็บังนะครับ เข้าลงรูไปเลยนะครับ ทีนี้ก็มาใส่น็อตนะครับ หมุนน็อตนะครับเวลามันจะตึงนะครับให้หมุน ให้หมุนเข้าสลับกันนะด้านนี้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 นะครับให้สลับกันนะครับ มันจะลงพอดีกันนะครับ เก็บเศษของเก่าอะไรมาผสมกันนะครับ ซ่อมไว้ใช้งานเองนะครับ เอาไว้ใช้งานตัดหญ้าตามสวนเรา ของเก่าครับของเก่า นี่ครับจะตั้งแบบนี้นะครับ จะทำตั้งแบบนี้ ผมก็ได้ตัด หลังคานะครับเนี่ยตัด หวังจะลงใส่ตัวนี้แหละนะครับกะระยะแล้วก็จะมาใส่ <laughs> ทีนี้ก็มาติด ตัวไหนก่อน ติดถ้อยเสียก่อนครับ ครับปะเก็นไฟเข้าข้างในนะครับ ตัวนี้ครับปะเก็นไฟ ต้องมีนะครับ แต่ว่าตัดกระดาษใส่ไม่ได้นะครับตัวประเก็นไฟมันจะไหม้นะครับ อันนี้มันเป็นแบบเหล็กนะครับไฟเบอร์นะครับ คอยก็ ขัดแล้วแหละครับมันสนิมกินเยอะนะครับขัดก็แค่นี้เอง รุ่นนี้คอยจะอยู่ข้างหน้าให้พอดีกับนี่ครับแท่นตัวนี้นะครับ ตีนคอยโรงงานเขาทำมาอย่างนี้นะครับ มาตรฐานแบบให้อยู่คงที่นะครับ ถ้าเราลดลงมามันจะไปชนกับ โมลี่นะครับ จะเบียดให้มันประมาณนี้หรือว่าขึ้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าลดลงมาเยอะมันจะไปเบียดโมลี่นะครับ พอเสร็จจากใส่ฝาหน้าแล้วนะครับทีนี้จะมาใส่ ใส่ก้านไปเลยครับคอชามคัดนะครับ นะครับช่วงนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะครับพี่น้องก็คงจะเข้าได้นะครับตัดไปก่อนครับมันจะยาว ทีนี้ก็ มาต่อกันอีกนะครับมืดพอดีครับ ก็ได้ติดไฟไปแล้วครับมันมันมืดครับมาทำตอนเย็น ก็มาใส่ แท่นคอคาบูนะครับอันนี้ ผมดัดแปลงครับ อันนี้เป็น ภาพของเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังครับ อันนี้ไปกินยังติดอยู่ อันนี้ผมเจาะนะครับเจาะรูอากาศ นะครับเจาะรูอากาศตรงนี้นะครับ แล้วก็รูรูของน็อต ไม่ตรงกันครับกับคาบูพับปั้มก็เลยมามาเจาะใหม่นะครับเจาะรูน็อต กับคาบูใหม่ครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์หรอกครับทำทดลองดู อันนี้ ผ้าคัดก็ยังไม่ใส่ครับเอาติดเฉยๆนะครับ สำหรับ ก้านนะครับ ทีนี้ส่วนคาบูนะครับ ผมก็จะมาเอาของ เครื่องเก่านี่แหละครับของเครื่องพ่นยา นะครับอันนี้เป็นของเจ็ดหกเจ็ดนะครับ มืดหน่อยนะครับคงมองเห็นนะครับ แต่จะลื้อเอาของเก่านะครับ มันจะติดหรือไม่มาดูครับ ทดลองดูก่อน ไม่ต้องลงทุน แหวนก็ตัวเดิมนะครับ ตัวเก่านี่แหละ ก็มาใส่ เข้าไปเลยครับคาบู ใส่เข้าไปเลยครับ ฝาปิด แป๊บเดียวมืดแล้วครับมืดค่ำแล้ว ครับพอเสร็จจากตัวนี้นะครับก็จะมาใส่ถังน้ำมันนะครับ จะเอาถังน้ำมันลงทางล่างนะครับทีนี้ อันนี้นะครับถังน้ำมัน ตัวเดิมนะครับ ถังของมันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มันมีหลายตัวครับของเก่ามันแตกนะครับ นี่ผมก็เลยมาผ่า ผ่าเอานี่ทิ้งไป ก็จะเอาตัวนี้ มาทำเป็นถังน้ำมันข้างล่างนะครับมันจะลงตัวพอดีนะครับ กับรูน็อต สามรูนะครับสามรูก็มาจับ แท่นเดิมครับ ตัดคอออกครับ พอดีมีของเก่าครับ ของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ นะครับแต่ว่าเป็นของ เจแปนเลยนะครับ <laughs> ของทิ้ง เขาทิ้งครับ เอามาใส่นี่เรามีอะไรก็ดัดแปลงนะครับ ลงอย่างนี้นะครับมันจะเข้าไปรูเดิมนะครับ อันนี้ แล้วก็ เอาลองนะครับ มันจะแข็งแรงดีนะครับ อันนี้ก็ ของถัง จี เอ็กซ์ เก่านะครับถอดมาใส่ ของ Honda นะครับ จุกยางสายยาง <laughs> ของเก่าครับ ใส่นะครับ คว่ำเลย ใส่ลงไป ตามรูน็อตเดิมนี่แหละครับ มันจะโอเคไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อน อันนี้ก็เป็น แท่นของเก่านะครับมาเจาะ เจาะรู จะมาใส่ นี่ครับใส่ตรงนี้ เป็นแท่นนะครับ เวลาตั้งมันจะไม่ไม่ไปโดนถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จนะครับใส่คาบูผ้าปั้มเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จะเป็นโฉมอย่างนี้นะครับ อันนี้ถังน้ำมัน ถังเก่าที่แตกเอามาห่อถังใหม่นะครับ แน่นดีเลยนะครับ แต่งซิ่งครับ หลังคาก็แต่งเรียบร้อยครับ นะกลัวยาว ก็ตัดอย่างนี้นะครับ <laughs> ทำไปตามเรื่องตามราวมันนะครับ เพราะว่าเรากลับทางนะครับเราต้องแต่ง หัวเทียน ไปข้างหน้านะครับ ถ้า ถ้าเอาเอากลับก็ จะไปอยู่ ด้านหลังนะครับอันนี้ผมกลับ กลับด้านเสือสูบ นะครับหัวเทียนก็เจาะรูนิดเดียวครับพอเอาหัวเทียนเข้า กันน้ำกันให้อากาศมันมันบีบเข้าเป่าเสือสูบได้นะครับ ถ้าเปิดเยอะอากาศจะออกตรงนี้ น็อตก็ใส่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ กลับด้านก็ไม่ตรงนะครับเพราะว่ามันมันกลับด้านมานะครับก็หา หา ด้านมันจะถูกมันก็ได้ตรงนี้นะครับ เลยขึ้นตรงเลยนะครับ ตรงนี้ พอดึงได้ครับแต่ปกติมันจะมาอย่างนี้นะครับถ้าเอา หัวเสื้อสูบนอนเหมือนเหมือนปกติมันนะครับ ก็มาใส่ฝาตัวนี้นะครับ กันนะครับเวลาจับถ้อยเสียนะครับมันจะ ไหม้มือเรา ออกแบบไหนนะครับ แต่ว่าก่อนจะใส่ตัวครอบเข้าไป ผมจะเจาะ เจาะรูถ้อยเสียอีกรูนะครับให้มันเป็นสองรู ปกติตรงนี้มันจะอยู่ล่างนะครับเพราะว่าเราคว่ำลงใช่ไหมของสามสองแปดนะครับ ตอนนี้มันขึ้นผมจะเจาะข้างล่างด้วยนะครับ เจาะข้างล่าง ให้มันออกตรงนี้ด้วย เจาะท่อไอเสียแต่งซิ่งสักหน่อยครับ รูเล็กต้องเปลี่ยนลูกดอกอีก ใส่ลูก สวรรค์ให้มันใหญ่ขึ้นครับ มาใส่ฝา กันร้อนเข้าไปครับ เอาแค่นี้ก็ ก็ได้แล้วครับ พอ พอเราจับมันไม่ร้อนนะครับ บางทีเราเผลอมาจับมันจะ ไหม้มือเรานะครับ ลองฟังเสียงดูสักนิดนะครับ ครับทีนี้มาลองเสียงกันครับ ลองเครื่องกันมันจะติดไหมนะครับเอาลงจากโต๊ะก่อน วางที่ต่ำก่อนครับ กดน้ำมันก่อนครับ ลองดูครับมันจะติดไหมนะครับ น้ำมันขึ้น ปิดชก โอ้ มันเบาไปครับปรับเร่งสักหน่อยมันจะติดครับจะติดแล้ว ปรับเร่งขึ้นสักหน่อย ต้องปรับเร่งก่อนครับถ้าไม่ปรับเร่งขึ้นมันจะไม่ติดนะครับเบาไปไม่ติด ต้องเร่งช่วย ติดแล้วเราก็ก็มา ปรับใหม่นะครับ นี่น้ำมันอ่ะ โอเคครับโอเค เอามาเบาคืนครับ <laughs> โอเคนะครับ เบาลงมาเราอยากจะได้เบาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ตั้งเอาเองครับ เสียงดังแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่า เจาะรูนะครับ เพราะว่าเจาะรูท่อไอเสียนะครับ สองรู ฟังเสียงครับฟังเสียงนะครับ โอเคนะครับ นะครับจากลูกลอยมาเป็นผ้าปั้มแล้วก็เอาถังลงล่างนะครับ ก็กลับทาง เสื้อสูบขึ้นบน <laughs> แต่งซิ่งสักหน่อยครับ ครับ พี่น้องที่ติดตามชมนะครับอยากทำก็ลองดูนะครับการดัดแปลงนะครับอันนี้คอคาบูเป็นของสามสองแปดนะครับ ผมไม่ซื้อครับผมเอา เจาะนะครับเอาสว่านเจาะรูอากาศเข้ามาหาคาบู นะครับที่ทะลุออกมาจาก เสื้อสูบนะครับรูอากาศออกมา ให้มันดึงผ้าปั้มนะครับให้ผ้าปั้มทำงานแล้วก็ดึงน้ำมันขึ้นได้ถ้าเราไม่เจาะตรงนี้นะครับ อากาศไม่เดิน ผ้าปั้มก็ ไม่ทำงานมันก็น้ำมันขึ้นไม่ได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราจะทำดัดแปลง หรือว่าจะดัดแปลงแบบซื้อมานะครับซื้อคอมาใส่ใหม่มันก็โอเคครับ อย่างนั้นก็สบายนะครับอันนี้ผมไม่ลงทุนครับดัดแปลงแบบ ไม่มีค่าใช้จ่ายมีอย่างเดียวคือค่าน้ำมันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ